สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแต้นะคะะก็จะมากับบอนสีนะคะที่มีความหวานเลยนะคะ บอนสีต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบอนสีนารีบูรพานะคะ ซึ่งคำว่านารีนะคะก็แปลว่าผู้หญิงนะคะ แล้วก็ บูรพานะคะก็แปลว่าภาคตะวันออกนะคะ ก็หมายถึงว่าผู้หญิงนะคะแห่งภาคตะวันออกนะคะหรือผู้หญิงแถวหน้านะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับบอนสีนารีบูรพานี้นะคะเป็นบอนป้ายนะคะ เป็นบอนแรไอเทมค่ะ ราคาค่อนข้างสูงนะคะ นะคะ ซึ่งลักษณะใบของเขานะคะ ลักษณะใบของเขาจะเป็นบอนใบไทยรูปหัวใจนะคะ อ่าแล้วก็จะมีพื้นใบนะคะเป็นสีเขียวนะคะ ป้ายนะคะ จะป้ายเป็นสีชมพูนะคะ จะมีหูที่สูงนะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะหยักชิดติดสะดือเลยนะคะ สะดือจะเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆนะคะ จะกัดสีนะคะ เป็นสีขาวด้วยนะคะแล้วก็ป้ายเป็นสีชมพูนะคะ เป็นบอนป้ายนะคะแล้วก็เป็นบอนกัดสีนะคะ เขาจะ กัดสี ที่เป็นสีชมพูนะคะบริเวณที่กัดสีเป็นสีชมพูนะคะจะมีความบางนะคะเมื่อเขากัดสีเป็นสีชมพู ก็คือเป็นทั้งบอนป้ายและทั้งเป็นบอนกัดสีนะคะเพื่อนๆนะคะ จะมีทั้งสีชมพูสีขาวนะคะ แล้วก็สีเขียวเป็นพื้นใบนะคะ ปลายใบแหลมค่ะ นะคะ ปลายใบแหลมนะคะ ดูลักษณะก็เหมือนทั้งใบโพนะคะแล้วก็เหมือนทั้งรูปหัวใจนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะก้านใบนะคะก้านใบและลำต้นนะคะ จะมีเส้นสะพานด้านหน้าค่ะ เส้นสะพานด้านหน้านะคะลำต้นเป็นสีเขียวนะคะ มีเส้นสะพาน ด้านหน้านะคะเป็นสีดำนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับ บอนสีนารีบูรพานี้นะคะ ก็เป็นบอนสีนะคะที่มีความสวยหวานนะคะเพื่อนๆ เป็นบอนป้ายบอนกัดสีนะคะ ถ้า เพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีนะคะ อะ อยากหาซื้อหาสะสมนะคะ ก็แนะนำนะคะ ให้ซื้อแบบที่เขาป้ายมาแล้วนะคะเพื่อนๆมันจะมีบอนสีนารีบูรพานะคะที่แผงก็คือ อาจจะเป็นพื้นใบที่เป็นสีเขียวนะคะเขียวอย่างเดียวนะคะ อันนั้นเราต้องมาลุ้นนะคะเพื่อนๆว่าเขาจะป้ายหรือไม่ป้ายนะคะ ถ้าเขาป้ายมาแล้วนะคะ ใบใหม่นะคะออกมาก็ต้องป้ายค่ะแล้วก็ใบใหม่นั้นจะสวยกว่าเดิมนะคะสวยกว่าใบแรกๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใบใหม่ล่าสุดนะคะเพื่อนๆนะคะ จะป้ายมาสีชมพูหวานเลยนะคะ อันนี้เป็นใบแรกๆนะคะ ป้ายเป็นสีเขียวนะคะตอนแรกก็เป็นสีชมพูนะคะ แต่เมื่อ เวลาผ่านไปนะคะ สีของเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ นะคะบางใบก็จะป้ายนิดหนึ่งนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่นะคะบางใบก็ป้ายเยอะนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ป้ายค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ป้ายฮาร์ฟเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะ ก็สำหรับบอนสีนารีบูรพานี้นะคะ อ่า เมื่อเข้าวงการบอนสีใหม่ๆนะคะเพื่อนๆราคาสูงมากนะคะ อ่า อ่า กำลังที่จะจับต้องได้นะคะ ก็ตอนนั้นก็ยังไม่กล้าที่จะ ซื้อจะหามา ปลูกสะสมนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ช่วงบอนสีกระแสบอนสี ใหม่ๆนะคะ ราคาแพงมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถ หาซื้อหาเก็บนะคะพอที่จะจับต้องได้แล้วนะคะสำหรับบอนสีนารีบูรพานะคะก็อยู่ประมาณหลักร้อยนะคะ ซึ่งแต่ก่อนนั้นอยู่ราคาหลักพันถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีที่มีชื่อว่านารีบูรพานะคะ
โทรศัพท์มือถือเก่าแท็บเล็ตเก่าเราก็รับได้นะครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะให้ความรู้นะคะแล้วก็
สนจิตสนใจก็ออกมาเรียกซื้อเรียกขายกันได้นะครับ
ประโยชน์นะคะ ข้อสังเกตนะคะเกี่ยวกับบอนสีนารีบูรพานะคะเพื่อนๆนะคะ
หอมแดง
สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ